วีลคั่มแบ็คทูเอบีคาร์รีวิวทูเดย์เมื่อได้วิ่งอินทูเดอะสองพันยี่สิบหกคาวาซากินินจาเอสสองเอแมชชีนเด็ดคอนติเนียร์ทูเรเดฟายวอตเอซูเปอร์บายแคนดี้เลฟสแก๊กไรทูอินทูอิทเดอะเอเทียร์ออฟเดอะสองพันยี่สิบหกนินจาเอสสองรีเมนแอคทีฟส์แปร์ลีแอโรดินามิกวิชาร์บไลแอนเอเมนาซิ่งสแตนคาวาซากิแฮส์พรีฟายเดอะแฟริงดีไซน์ฟอร์เบเตอร์วิงดิเฟลเคชันแอนด์เอเด็ดเนว์เลดไลทิงเอลิเมนต์ฟอร์อิมพรอฟวิซิบิลิตี้แอน เดอะอีโคนิกมิร์เรอร์ฟิเนชเพนเรเทน,แนลมอร์สครัดเรสติสแตน,กิฟวิ่งอิดดัตอันมิสต์เกอร์เบิร์นพรีเมียมลุค,อินไซด์,เยส,디스บายแฮสแอนด์อินเทียร์เวิลด์นอตติง,เดอร์สองพันยี่สิบหกโมเดลเก็ตแอนด์อัปเกรดทีเอฟทีดิสプレイทัชเล็กเกอร์,ไบร์ทเตอร์,แอนด์มอร์อินทูอีทีฟแดนเอฟเวอร์,อิดส์อัพพอร์ตฟูลสมาร์ทโฟนคอนเน็กติวิตี้,เนวิเกชัน,แอนด์ไรท์คัสตอมิเซชัน,เดอร์ซีด์อ วิดเบเตอร์พัดดิ l ้งและเอเรดิไซเอะโนมิกเลเยอร์ดั N ้งรีวิวฟาติกูออนลองเกอร์ไรท์เพอร์ฟอร์แมนซ์อีสเวอร์เดอะเอสสองทรูลี่ชัยพาวเวอร์บายเอซูเปอร์ช้าเก้าร้อยเก้าสิบแปดลูกบาทเซนติเมตรไอเนลไอเนีซีเอ็นจิ้นอิดโปรดิวเอไม่บล็ออิงสองร้อยสามสิบเอ็ดฮัสต์พาวเวอร์วิดอีเวนควิกเกอร์ทัวเทิลเรสปอนส์แบงค์ทูริไฟเมนต์อิงเดอะฟูลเอลมาร์ปิ้งแอนด์อิเล็กทรอนิก เดินไบโร켓จาก0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน under 3วินาทีและอีส์อิเล็กทรอนิคอลลี่ลิมิตต์ทู337กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดือน2026โมเดลฟีเจอร์อิมพรอฟซูสเพนชั่นทันนิงคอเนอริงเอบีเอสและเอเนียลซิกแอคซิสไอเอ็มยูสำหรับการจับคันและเซฟตี้ที่ความเร็วสูงแอสสำหรับไพรซิงเดือน2026คาวาซากินินจา S2 คำในราวกเครื่องหมายดอลลาร์32,000ดอลลาร์สหรัฐดีพิงก์อินทรีเจนแอนด์ทริมอิทส์นอตชิ บัสฟอร์เวิร์ดยูเก็ตติ้ง,รอพาวเวอร์,เอ็กซ์พลอร์ชิวิตี้,และคัตติ้งเอ็ดเทคโนโลยี,อิทส์เวิร์ดเอเวอรี่เซนต์ฟอร์เพอร์ฟอร์แมนต์เอนทูสิเอต.ทัสติดฟอร์ทูเดย์รีวิวออนเอเบียคาร์รีวิว.ดอนฟอร์เก็ตทูไลท์,ซับสไครต์,และฮิตเดอะเบลไอคอนฟอร์มอทรินลิงมอเตอร์ไซค์และคาร์รีวิว.ซียูอินเดอะเน็กซ์วัน.